เข้ารายการแล้ว
ทำไมพักโฆษณาเร็วจังวันนี้
ไม่ได้นะ
ปกติก็ว่านานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจะบอกปกติเราก็ว่าโฆษณาเรานานนาน
ทำไมอ่ะ
แต่วันนี้เร็วจังเลยอ่ะ
คือพี่พูดตรงนะพี่แบบว่าพี่ไม่ได้กลัวน้ำนะ
ค่ะ แต่พี่กลัวอะไร
พี่กลัวทะเลแหวกคือพี่ลงไปแล้วแหวกอะไรแบบประมาณนี้
หนูถ้าพี่แบบมันจะกลายเป็นปลาพยูนลอยน้ำเกยตื้นนั่น
แหมแหม
ไม่ได้หรอกนะอ่าไปเที่ยวดีกว่าพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหเปรียบไปหมดเลยนะ สนุกอ่ะชอบ
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้นี้เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปหมดแล้วบอกว่าวันนี้น้องนางอ่ะจะพาไปเที่ยวนางกับน้องไอ
อ่ะ วัดถ้ำเสือ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอีกหนึ่งอย่างของที่จังหวัดกระบี่เขาด้วยเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความสวยงามของจังหวัดกระบี่นอกจากที่อ่าวนางที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
กับช่วงนี้แหละเมืองไทยนะคะแล้วก็ลากันไปเลยดีไหมเพราะว่าอยากอยากอยากลงไปเล่นน้ำต่อ
ใช่นะคะ ใช่ อยากเล่นน้ำเดี๋ยวซ้อมขานิดนึงเผื่อจะได้ไปวัดถ้ำเสือกระโดดกระโดดเลย
เออ อย่างพี่เขาเลือกแล้วล่ะเขาไม่ให้เขาพี่ไปเปิดหน้าที่นู่นแล้วอืม
เอาเหรอพี่คงไม่ไหวอะเนาะอ้าวโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่เลยนะคะอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ
ใช่อะ ใช่แล้วค่ะ
มีกระเทียมทานค่ะยืนยันเพิ่งทานมา
เมืองไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะไม่
ค่ะ
ต้องบอกว่าต้องเที่ยวให้ครบนะคะ
ต้องมา ต้อง
โอเคก็หมดแล้วเวลาเราอะ
เออเดี๋ยวไปเจอกันที่สตูใหม่นะ
อยากจะลงแล้ว
ได้ได้ได้โอเควันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้ไออยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เพราะว่าจะพามาเที่ยววัด สถานที่ปฏิบัติธรรมเรียกได้ว่าเป็นการฝึกจิตใจอย่างดีเยี่ยมค่ะ ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะ เขามีชื่อว่าวัดถ้ำเสือค่ะ เพราะเขาเชื่อกันว่าในสมัยก่อนมีเสืออาศัยอยู่ในถ้ำเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่อวัดค่ะ และที่เป็นไฮไลท์เด็ดของงานนี้นั่นก็คือการเดินขึ้นบันไดไปสักการะบูชา พระพุทธรูปและพระธาตุเจดีย์บนยอดเขาที่มีความสูงถึง หกร้อย เมตร มีบันไดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น ซึ่งไอจะทำได้ไหมก็ต้องไปดูกันค่ะ สำหรับการเดินเท้าขึ้นบันไดคงต้องระวังพอสมควรค่ะ เพราะว่าเป็นทางลาดชัน แนะนำให้ทุกคนนะคะ เตรียมน้ำเปล่ามาดื่มระหว่างทางด้วยค่ะ เพราะว่าระยะทางในครั้งนี้เดินทางอีกยาวไกลจริงๆค่ะ
เหนื่อย แต่แบบสุดยอดอะสะใจมากเหงื่อเห็นเหงื่อไหมแบบ เหงื่อ เต็ม เต็ม steam อีกนิดเดียวพันกว่าขั้นแล้ว สู้ๆ
ทันทีที่ขึ้นถึงสู่ยอดเขาบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆ เดินมาเป็นทุกข์ตลอดทาง แต่พอถึงจุดหมายก็รู้สึกเหมือนเห็นแสงสว่างจากพระธรรมค่ะ เพราะได้พบกับพระพุทธรูปขนาดใหญ่ตั้งเด่นสง่าอยู่บนยอดเขา และพระธาตุเจดีย์ยอดเขาแก้ว ให้คนที่ขึ้นมาได้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ทั่วเมืองกระบี่ได้ครบถึง สามร้อยหกสิบ องศา ยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา ทั้งภูเขาและแม่น้ำ คุ้มค่าและครบครันมากๆจริงๆค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจที่ได้ขึ้นมาเยือนบนยอดเขาแห่งนี้ค่ะ
จากที่เหนื่อยๆเมื่อกี้ก็หายเหนื่อยเลยนะครับ แล้วก็แบบ ก็อยากจะอยากเชิญชวนให้ พี่น้องที่อยู่ ตามต่างจังหวัดครับ หรือว่า บุคคลใกล้เคียงที่อยู่แถวนี้ครับ ก็เชิญขึ้นมาเที่ยวที่วัดถ้ำเสือได้ครับ
ค่ะยังไงก็ถ้าได้มากระบี่ลองขึ้นมาที่ถ้ำเสือดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง <laughs> แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ถ้าไม่มาถ้ำเสือถือว่าไม่ถึงกระบี่นะคะ
ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเราก็คือผู้พิชิตยอดเขาแก้วของวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ค่ะ ขึ้นมานี่แบบลุ้นมากว่าจะขึ้นมาได้ไหมแต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว แล้วก็มาเห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่แบบสวยงามมาก ที่สำคัญนะคะ เราได้มาสักการะพระธาตุยอดเขาแก้วด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ค่ะ รับรองมาแล้วจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ไอต้องตั้งหลักแล้วลงไปใหม่อีก หนึ่งพันสองร้อย กว่าขั้นนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย